เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ค่ะ มีรถสวยนะคะ เข้ามารีวิวใหม่ให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่ได้แรงนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ คันที่อยู่ด้านข้างน้องจ้าจ๋านะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะใครอยากได้รถเกียร์ manual นะคะแบรนด์ nissan นาวาร่านะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นตัวปี 2018 นะคะ เกียร์ manual นะคะ ตัว 2.5 Sport Version นะคะ หรือตัว Sport Tech นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าออปชันนะคะ ให้มาเยอะมากนะคะ ให้มาเต็มๆ ให้มาจุกๆ แน่น ๆ เลย ค่าตัวน้องนะคะ ถูกมากนะคะ และที่สำคัญไมล์น้อย ไมล์วิ่งไปเพียง 34,000 กว่ากิโลเมตร และราคาค่าตัวอยู่แค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์สำหรับลูกค้านะคะ มีประวัติเครดิตหรือไม่มีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ พนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะ เช่าซื้อได้หมดเลย ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะของเรามีให้ลูกค้านะคะ เริ่มต้น 2.59 นะคะ ดอกเบี้ยชนป้ายแดงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรถคันนี้กันนะคะ หลายๆคนถามว่าน้องจ๊ะจ๋าคันนี้ทำไมไมล์วิ่งน้อยจังเลยนะคะ แล้วนะคะเจ้าของเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้งานหรือเปล่า แสดงว่าใช่แน่นอนนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคะ ไมล์34,000นะคะ เป็นไมล์แท้เจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นปีใหม่นะคะ สภาพสวยใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 2.5 Sport Version มีอะไรบ้างนะคะ ให้อะไรมาบ้างออปชันนะคะหนึ่งเลย ได้ไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็ไฟ daytime running นะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน ทะเบียน3ทะพุเท่าผอพึ่ง 3991 โอ้โห ทะเบียนสวยมากนะ ทะเบียนสวยมาก ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลย สีก็ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวที่ เป็นขาวมุกโรงงานนะคะ เป็นขาวมุกโรงงาน เป็นขาวที่ เดิมๆ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยเก็บงานนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเล่มนะคะ ก็คือสีเดิมโรงงานแบบนี้เลย ที่ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ สเกิร์ตก็ได้รอบคันสวยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสเปคของ 2.5 Sport Version หรือว่าตัว Sport Tech นะคะ จะได้ในส่วนของล้อแม็กเขาจะไม่เหมือนใครนะคะ ต่างจากตัว Caliber ต่างจากตัวของ Black Edition นะคะ ก็ลายแม็กจะเป็นลายสปอร์ตนะคะ two-tone นะคะ ได้ยางของโตโยเช่นกันนะคะ ตัวยางนี้ก็ได้มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ปี 2018 นะคะ แล้วก็ไม่วิ่งไปเพียง34,000 กิโลเมตร นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวแล้วก็พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าด้วยนะ ได้มาครบเลยฟังก์ชันนะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ ที่เปิดให้ Smart Entry นะคะ แล้วมี 2.5 DDTI BGS Turbo นะคะ เป็นโลโก้ที่ติดมาพร้อมกับตัวรถนะคะ โอ้โห เหมือนน้องจ๊ะจ๋าจะพูดแบบว่าขัดขัดยังไงหรือเปล่านะคะ น้องตากล้องบอกว่าปวดฟันนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากได้คลิปอยากมารีวิวให้ FC ได้เห็นรถเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าฟันหลอไปถอนฟันมานะคะ เลยปวดฟันนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัว Sport Tech นะคะคำว่า Sport Tech เป็น roll bar ติดมาของเฉพาะรุ่นเลยนะ ตัวนี้นะคะติดตั้งจากโรงงานนะคะ เป็นของติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะคะ ข้างกระบะเขียนว่า Caliber นะคะ เดี๋ยวให้น้องนะคะ ตากล้อง pan ไปลงที่ใต้คัสซีตรงด้านล่างกระบะนะคะ อันนี้คือจะเป็นของเดิมนะคะ จะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ อันนี้คือของเดิมของแท้หมดเลยนะคะ รวมไปถึงสภาพล้อแม็กด้านหลังเหมือนกันนะคะ แม็กทั้ง 4 ล้อจะไม่เคยโดนขูดไม่มีรอยแตก ไม่มีรอย แก้ไขมานะคะ เป็นแม็กเดิมๆสวยๆเนาะ ส่วนด้านหลังได้อะไรบ้างนะคะ ด้านหลังก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ของ nissan นะคะ เขาไม่ห่วงออปชันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้โดยเฉพาะเป็นตัว Sport Tech นะคะ กล้องถอยก็มีมาให้นะคะ มีกล้องถอยให้นะคะ โลโก้คำว่า navara นะคะ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ และที่สำคัญนะคะ liner ให้ดู liner ก่อน liner อาจจะมีฝุ่นหน่อยนึงนะคะ อ่ะ ดูสภาพ liner นะคะ สภาพ liner ก็สภาพสวยเดิมๆนะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ น็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยเปลี่ยนแปลงนะคะ รอยพ่นสีโป๊สีไม่มีนะคะ สภาพเดิมทั้งคันรถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ ถ้าล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ รับประกันว่าได้รถคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆกริบๆนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ สเปคนี้ บอกก่อนว่ามีคันเดียวนะคะ 2.5 Sport Version นะคะ มีคันเดียวและเป็นสีขาวเกียร์ manual นะคะ ราคา 499,000 นะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็แฟนคลับนาวาร่าว่ายังไงกันบ้างนะคะ ถูกใจถูกโฉลกถูกชะตากันหรือเปล่าเนาะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ยังไงก็คุ้มค่านะคะ เป็นรถแบรนด์รองที่น่าเล่นน่าใช้ เพราะว่าค่า maintenance ไม่ได้แพง แล้วก็ค่าน้ำมันไม่ได้เปลืองมากขนาดนั้นเนาะอ่ะมาดูตรงที่คัสซีด้านล่างฝั่งขวานะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะ จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ FC นะคะ ทุกๆท่านได้เห็นนะคะ น้องจะรีวิวนะคะ ให้เห็นสภาพของรถนะคะ แต่ละคันคือ ให้เห็นความเดิมนะคะ เรื่องสเปคบางทีเรื่องเครื่องยนต์บางทีอาจจะไม่แม่น แต่ว่าสิ่งที่น้องจ๊ะจ๋าสามารถ present ให้ FC ทุกคนได้เห็นก็คือความเดิมแล้วก็ความใหม่ของรถของเรานะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้อง pan ให้ดูภายในเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.5 Sport Version นะคะ ก็จะได้ในส่วนของภายในสีดำนะคะ คุมโทนทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตนะคะ ห้องผู้โดยสารค่อนข้างจะกว้างมาก ๆเลยนะคะ FC นะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากและค่อนข้างใหม่นะคะ สภาพรถไม่ช้ำนะคะเขาถามว่าน้องจ๋ารถไม่ช้ำดูยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ สภาพเบาะสภาพภายในนะคะ ไม่ว่าจะรวมไปถึงตัว headroom นะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากที่สุด ตอนที่ออกมาจากป้ายแดงนะคะนี่ก็คือคำว่าสภาพรถไม่ช้ำแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็เป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านสีดำ ตัดด้วยสีเทานะคะหน้าจอเป็นแบบ Android นะคะ ไม่ใช่ Android เป็นแบบ Android นะคะ คือสามารถใช้งานได้ปกติ Air Auto นะคะ หรือว่าเป็น Air อัตโนมัตินั่นเอง คอนโซลเกียร์ 6 speed เกียร์ถอยหลังดันไปข้างหน้ากดแล้วดันไปข้างหน้าแล้วงัดลงข้างด้านล่างนะคะสำหรับเกียร์ 6 speed นะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพที่น้องจ๊ะจ๋าทดลองขับมาเมื่อกี้นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยังนิ่งนิ่งนิ่มๆอยู่เลย เพราะว่าไมล์วิ่งน้อยจริง ๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลย ในส่วนของตัวเบาะลืมพูดไม่ได้เลยนะคะ สังเกตไหมเวลาเห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิวตัว Sport Version หรือว่าตัวNP 300ตัวเริ่มต้นธรรมดานะคะ ลายเบาะจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ละรุ่นนะคะถ้าเป็นตัว Black Edition จะเป็นตัวแดงดำเนาะแต่ถ้าตัวนี้เป็น Sport Version ก็ สีเทานะคะตัดกับสีดำแล้วได้เบาะหนังเดินด้วยได้ตะเข็บสีเทานะคะสวยลงตัวดูแนวสปอร์ตดูแนวเท่ๆนะคะ ดูแนวลุยๆนะคะทำความสะอาดรักษาง่ายนะคะคันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมกันว่าทำไมวิ่งไปแค่34,000กิโลเป็นไปได้เหรอน้องจ๊ะจ๋าเป็นไปได้ค่ะนะคะ ล่าสุดนะคะน้องจ๊ะจ๋าลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาจากจังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะ มาซื้อรถ nissan กับน้องจ๊ะจ๋าโดยเฉพาะเลยนะคะกลัวน้องจ๊ะจ๋าโกหกว่าทำไมรถปี 2000 ขนาดนี้ทำไมไม่แค่หลักหมื่นนะคะ ลูกค้าก็ได้เอาไปเช็คในศูนย์ แล้วปรากฏว่าเป็นไมล์แท้โอ้โหลูกค้าประทับใจมากเป็นไมล์แท้แล้วขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้า nissan อันนี้คือ request เข้ามาจากเรื่องจริงเลยนะคะเอามาชมในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ขนาด 2.5 ดีเซลนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ไมล์34,000กิโลเมตรนะคะ เชื้อเพลิงนะคะ ของเดิมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องยนต์นะคะ ของเดิมทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงในส่วนของการที่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะไม่มีนะในส่วนของ สังเกตนะคะ ความใหม่ รอยสนิมแทบจะไม่มีเกาะเลยนะคะ รอยสนิมแทบจะไม่มีเกาะเลย แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกติน็อตทั้งสองฝั่งแก้มซ้ายแก้มขวารวมไปถึงตัวฝาน็อตกระโปรงนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้ารถที่ไม่เคยชนนะคะ ก็จะอยู่ในคงสภาพเดิมจากป้ายแดงโรงงานจะไม่มีรอยแกะ รวมไปถึงตัว นะคะ ฝากระโปรงนะคะ จะมีสัญลักษณ์มอกอยู่นะคะ แล้วก็เคาะไปจะไม่มีรอยโป๊สีพ่นสีนะคะลูบไปจะไม่มีบาดมือนะคะ ดูง่ายๆนะคะหนึ่งเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเราจะไม่นำรถที่ชนหนักพลิกคว่ำหรือไฟไหม้จมน้ำเข้ามาแน่นอนนะคะ รถทุกคันก็ต้องเป็นรถเกรด A เท่านั้นนะคะ ด้วยความคัดรถของเรานะคะ ขายออนไลน์ด้วยทั่วประเทศนะคะ ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือนะคะ ของเรามีอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะสำหรับคนไหนที่ สนใจแล้วก็ต้องการอยากได้ในส่วนของ nissan นะคะตัวคันนี้สีขาวด้วยนะคะอาจจะถูกชะตาหลายๆคนนะคะอย่าลืมว่าคันนี้เป็นปี 2018 นะคะราคา 499,000 บาทและไมล์วิ่งเพียง 34,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสนใจก็รีบติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆนะคะเบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะหรือทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าและน้องๆเพชรยนต์ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ